สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหนิงมาอีกแล้วค่ะ มายามค่ะช่วงนี้น้ำท่วมพี่น้อง <laughs> ว่าตกปลาน้องหน้าตีนบ้านของเฮานะคะยายหนิงมาแล้วรอบนึงตอนนั้น มารอบนี้น้ำท่วมค่ะพี่น้องคะโอ้ บ่อตกปลาของเฮาจ้ะพี่น้องหาไล่ตรงนี้ปลาไปไส
ปลาก็อยู่ในน้ำนี่ล่ะ
ปลาไปไสพี่น้องหาคำตอบให้แน่ สุดลูกหูลูกตามีแตะน้ำค่ะพี่น้องเมืองก่อไผ่ที่เคยที่เคยเห็นนอเห็นหยังเห็นโค่นก่อไผ่พี่น้อง บ่เห็นจ้าตอนนี้ บุ้ย น้ำท่วมอันนี้เป็นเป็นทางพี่น้องเป็นทางถนนที่สิที่อันเขาเจ้านั่งตกปลาค่ะพี่น้องเมือง บุ้ยต้นกล้วยกับพ่อต้นกล้วยพี่น้อง รอบนี้มาหนักก็สุเทียค่ะพี่น้อง ปลาอยู่ในบ่อนี่ ออกไปหาเที่ยวค่ะได้เห็นโลกภายนอกแล้วบาดนี้ พี่น้องเห็นบ่อไกลๆพู้นนะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้างมบักหอยค่ะพี่น้องเป็นโอกาสอีหลี บักหอยนี่ขึ้นมาน้ำมัน ขึ้นมาอยู่หม่องถนนคนย่างน่ะไหมพี่น้อง นี่พี่น้องบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่หน่วยบักใหญ่อีหลี หน่วยใหญ่แห้งจ้ะ อย่าพาไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องพู้นเพิ่นอยู่พุ่น น้ำใบกล้วยพี่น้องมีแต่บักหอยค่ะ พี่ มีแต่บักหอยค่ะพี่น้องบักหอยหลายจ้ะพู้นน่ะ บุ้ยมานี่ยามใดสะอ่อนแต่บักหอยค่ะพี่น้องพู้นน่ะ อยู่น้ำต้นกล้วยหอยเชอรี่ไข่น้ำต้นกล้วยตะพื้ตะพื้ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้องย่างน้ำก้นเพิ่น สวัสดีจ้า มันงมหอย เป็นตาได้หลายเนาะจ้า หอยหลายหอยหลายเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง ป้าพี่น้องเบิ่งเขี้ยกล้วย เบิ่งสอนเขี้ยกล้วยเพิ่นพี่น้อง
เออเอาตัวใส่เกี้ยเหรอต้นไหนเกี้ยนี่
มันสุกแล้วติแม่เอาไหมมันสุกแล้วบ่
เออมันสิได้ตัดเหรอต้นหนึ่งก็ ยกเงินหนึ่งเหรอ
อ้าว
เห็นไหม
สอนเขี้ยกล้วยพี่น้องเบิ่งอุ้ยสุกแล้วพุ่นน่ะ
แม่นสุกแล้ว
แก่คักแล้วจ้านี่อุดมสมบูรณ์คัก แม่ให้ถามแน่บัดที่นี่ปลาไปไสบัดที่นี่
ปลาอยู่น้ำมันนี่ล่ะ ย่ามันย่ามันขึ้นมันลอยเรียนอยู่อันเถียงน่ะเต็มอยู่
แม่นบ่แม่อู้ไปตะเบิงเนาะ
แม่นเมื่อคืนนี่เขามาอันอันเอาสมวงมาเสียบเอาบ่ได้เลี้ยวหลายว่าซั่น
เออ
เล่นอยู่น้ำเดินน่ะล่ะ หลายป่า เอออันนี้
พูดอะพี่น้องพูดอะ
มื้อมื้อนี้มันบ่ได้หลายเด้ซุมื้อได้เป็นซ้ำเหมือนนี้หมู่บ้านได้ซ้ำหนึงเหมือนนี้
ซ้ำหนึ่งเอาไปใส่ให้นี่แม่
เอา
ขาย
แกะใส่ตู้เย็นไว้หั่นล่ะ กินไว้
เห็นนี่แม่เก็บอยู่ในคลิปแกะอยู่ในคลิป
เออ
ว้าด
อันลวกไปใส่ตู้เย็นไว้
หอยพี่น้องหอยออกจากบ่อ
กินกับตำบักหุ่ง
ขึ้นมาไข่
แม่นลูกน้อยมันหลายหลาย
เห็นอยู่แม่ยางระหว่างทางยางมาลูกลูกหน่อยหอยหลายคัก
หลายหลายคักจับเนี่ยอันใบกล้วย
น้ำมาจับปลาเก็บหอย อุ้ยพี่น้องเบิง
แมวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
พี่น้องเบิงผู้ดาบอกหอยเนี่ยมีตัวหน่วยใหญ่ๆ
เออมันติดอยู่นะ
หอยพันใหญ่พี่น้องเบิงลูกหน่อยนี่หลายเนาะแม่เนาะนี่
หลายคักหลายคัก ลูกหน่อยมันหลาย ก็กันก็พออยู่ น้ำน้ำท่วมไหม
เฮ้
ต้องเชื่อกล้วยด้วยคุณ
ย โอ้ยพี่น้องสวรรค์ตะเคียกล้วยเดี๋ยวพอนึง
เดี๋ยวตัดเอาเพี้ยน
หน่อยก็นี่ตัดออกแล้ว
เออตัดออกไปน้ำเดือดเด้อ
อืม ก็ยังดีเนาะแม่เนาะอันตัดออกบัดใดเพิ่นก็มารับเอาสินะ
เออน้องอัน น้องสาวเอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบขาย
อืม
หมู่บ้านหมู่ก้อนเขาไปสามเครือ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆบัดที่นี่
แม่นงาม
พี่น้องอย่าหนิงว่าสิเฮ็ดคือเพิ่นจักสิเฮ็ดได้บ่ได้ <laughs> ได้อยู่ติแม่
ได้โพด แม่นเป็นจังสิบ่ได้คอยเฮ็ดไป
อู้ยบักหอยเหยียบไปมีแต่บักหอยพี่น้อง
นี่สองปีเนาะ
มีแต่บอกหอย อันนี้ก็สองปีนึงก็ค่อยเฮ็ดไปเด้อล่ะเฒ่าสองเฒ่าก็ค่อยเฮ็ด
ได้ส่ำนี้สองปีนี่
ค่อยเฮ็ดไปติแม่
ไปจังซั่นล่ะ แม่น บ่ได้จ้างได้หยังค่อยเฮ็ดกับลูกกับหลานไป
โอ้ยพี่พี่น้องอยากอยากให้พี่น้องมาค้ำเมืองนี่ระหว่างทางยางนี่แม่บักหอยเหยียบไปมีแต่บักหอย
แม่นมีแต่หอย
พี่แม่แล้วละมันนั่ง <laughs> กับน้อง
พากันนั่งเล่นน้ำ
พากันเล่นน้ำยามมื้อแลง
มาส่องเบิ่งสะอ่อนน้ำ
สวรรค์อีหลีแล้วแม่ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องงมบักหอยไห้แล้วบ่พ่อพี่น้อง <laughs> มาเยี่ยมแต่ละเที่ยมาเป็นถือมีดมาหยางยางน้ำกับบ่ทัน มาตัดกล้วยให้พะนะพี่น้องกล้วยสุกคาเคี้ยแม่มีแตะหวีใหญ่ๆเคี้ยใหญ่ๆพี่น้อง อุ้ย โอ้ขอบคุณค่ะ สุดยอดพี่น้อง อันนี้ต้องต้องตัดออกกันบ่แม่นี่
แม่นตัด
ต้อง แม่เราแข็งแรงค่ะพี่น้อง ตัดออกเลย กล้วยอันนี้พันธุ์หยังนี่แม่
พันปากช่องหาศูนย์
ปากช่องหาซื้อเนาะมันหน่วยหน่วยมันงามหน่วยมันใหญ่ ผู้เขาเจ้าเอาไปอัน ไปอีหยังไปเฮ็ดกล้วยฉาบเขาเจ้ามักขนาดได้นี่แม่
ไปเฮ็ดกล้วยฉาบ
เป็นอันเทิงบ่อป่าพี่น้องเป็นเทิงสวนกล้วยค่ะกล้วยในนี่จักจักกอค่ะแม่นี่
ทั้งเบิดในสวนนี่ประมาณสี่ร้อย
สี่ร้อยกอ
แม่น
สี่ร้อยกอที่สังเกตเบิ่งนี่ออกเขี้ยสู้กอ
ก็เริ่มออกแล้ว
ออกเขี้ยสู้กอพี่น้องคิดเบิ่งสี่ร้อยเขี้ยแล้วบัดนี้กอหนึ่งบ่ได้มีแค่ต้นเดียวพี่น้อง สี่เดือนละสี่ร้อยเขี้ย คันขายเฉลี่ยเขี้ยละร้อยเป็นเท่าไหร่แม่บัดนี้ เงินทั้งนั้นพี่น้องเงินทั้งนั้นบ่อปลานี่ช่วงนี้กะ เอาเป็นว่าให้ปลาออกไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับมาพี่น้องเพราะว่าพอแล้วว่าจังสันเด้ บ่อปลานี่
มาคือเก่า
อุ้ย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 หอยเชอรี่พี่น้อง
มันมันขึ้นนำก้น
พูดอะ อุ้ยย่างไป อันนี้ก็คือเงินนะนี่พี่น้องนี่ ถ้าขายก็เป็นเงินเด้อค่ะนี่บักหอยนี่ บ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง
โลละร้อยสองร้อยบัดน่ะหัวมัน
แม่นจ้าหัวบักหอยนี่โลละร้อยอย่างต่ำๆคือโลละร้อยห้าสิบ
แม่น
สุดยอดแห้ง
ช่วงนี้ก็สิร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หอยจูบก็มีพี่น้องมึงระวังทางเหยียบบักหอยก็เอาไปน้ำเลยเลย <laughs> เกษตรพ่อเพียงนี่ค่ะ พี่น้องพ่อเพียงอีหลีนี่พ่อสุยางมีสุยางเลยค่ะในนี่ สุดยอดแห้งบ่อตกปลาน้องนาตีนบ้านค่ะ พี่น้อง
บ่ได้ซื้อแนวกินแหล้วกินแต่นำไร่นำนานี่แหล้ว
บ่ได้ซื้อแนวกินจักเทีย มายามค่ะ พี่น้องไม่เบิ่งน้ำท่วมพี่แม่เราง่วมบกหอยไปทาเลยบัดที่นี้มีน้ำซ้ำเห็นกล้วยตัดกล้วยให้อีกพี่น้อง <laughs> หอดย่ามเปิดบ่อเดี๋ยวยายหนิงสิรายงานไปเด้อค่ะ พี่น้องเด้อบ่อตกปลาหนองนาตีนบ้านอยู่บ้านใดก็แม่บ้าน
บ้านโนนคูนตำบลบ้านขาม
บ้านโนนคูนตำบลบ้านขามอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ พี่น้องค่ะบ่อตกปลาใหญ่ค่ะ พี่น้องเนื้อที่เนื้อที่บ่อใหญ่นี่ก็หาไร่ค่ะ พี่น้องแล้วก็มีบ่อน้อยอีกสี่บ่อค่ะ พี่น้อง ฝากกดติดตามยายหนิงไว้เลยค่ะ เดี๋ยวยายหนิงสิพามาอัปเดตเรื่อยๆค่ะมื้อนี้มาน้ำท่วมค่ะพี่น้องบ่ทันได้เห็นตัวปลา <laughs> แต่คาดว่าตรงนี้มันเป็นอ่าวป่าเนาะแม่เนาะนี่เป็นอ่าวป่าออกไปแล้วก็สิเข้ามาคือเก่าค่ะ
แม่นแม่น
พี่น้องยามแล้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีป่าเสริมเนาะค่ะ รับรองว่าผู้ใดมาบ่มีขาดทุนค่ะพี่น้องมีแต่ได้กลับไปค่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของบ่อเพิ่นเพิ่นยึดหลัก อัน ยึดหลักความสุขค่ะพี่น้อง เรื่องกำไรเรื่องหยังนี่บ่ได้คิดหยังมากมายค่ะพี่น้องคะนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ยายหนิงเด้อสวัสดีค่ะ